สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟ้าใสเกาะติดกระแส และกระแสในวันนี้ยกให้เจ้าอ้วนน้อยไปเลยค่ะ เจ้าอ้วนน้อยเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะคะ แต่เดี๋ยวจะมาเฉลยก่อนอื่น ขอขอบคุณเจ้าของเรื่องราว แล้วก็ขอขอบคุณเพจบันเทิงไทยแลนด์ที่นำเรื่องราวนี้มาตีแผ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ และที่สำคัญต้องขอขอบคุณพระเอกหรือนางเอกคะเนี่ย แม่น่าจะเป็นพระเอกแล้วล่ะค่ะ เจ้าอ้วนน้อย เจ้าอ้วนน้อยนะคะ ไม่ใช่ใครที่ไหน เจ้าตูบสี่ขานี่แหละค่ะ เจ้าของเรื่องราวได้เขียนนะคะว่าเจ้าอ้วนน้อยอ่ะคือน้องมีเจ้าของนะคะ แต่ว่าชอบทำตัวเป็นจร นั่งเฝ้าต้มพะโล้ด้วยแววตาที่น่ารักสุดน่ารักสุดน่าสงสารเลยแหละ น้องหมาตัวนี้นะคะน่ารักมาก มีนามว่าอ้วนน้อย อายุของน้องก็สี่ปี แล้วก็เป็นน้องหมาที่มีเจ้าของและเจ้าของก็รักมาก ไม่ใช่หมาจรแต่อย่างใด โดยทางเจ้าของร้านพะโล้นะคะ เล่าอีกว่าน้องหมาเจ้าอ้วนน้อยนี่แหละ ทุกๆวันจะมานั่งเฝ้าต้มพะโล้อยู่ตรงหน้าร้าน ตรงเนี้ยตามภาพที่เห็นเลยค่ะ เป็นประจำ แล้วก็ยังเป็นเวลาเดิมของทุกวันอีกด้วย แม่ก็คนมันชอบอะเนาะ ก็ได้เวลาที่มันจะต้องหิว แล้วก็ต้องกินต้มพะโล้ไง ก็เลยมานั่งเฝ้าแล้วก็ส่งสายตากุลิบกุลิบกุลิบกับเจ้าของร้าน จะจ้องมาที่เจ้าของร้านด้วยแววตาที่น่าสงสาร แล้วก็ไม่ยอมกระพริบตาเลยค่ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครกระพริบตาก่อน คนนั้นแพ้ ถ้าเกิดว่าเจ้าของร้านกระพริบตานะคะ ก็ยื่นต้มพะโล้ที่อร่อยที่สุดมาให้กับเจ้าอ้วนน้อยเลย แล้วถ้าเกิดเจ้าอ้วนน้อยกระพริบตาก่อนล่ะคะ ไม่มีทางค่ะ เพราะว่าน้องมีความอดทนมากๆ แม่ดูสิ ท่านั่งนะ แค่ท่านั่งก็น่าสงสารแล้วค่ะ ยังไม่ต้องไป เอ่อ พูดถึงการกระพริบตาเลย พวกคุณทุกคนดูสิคะ ท่านั่งน้องน่าสงสารนะ น่ายกกลับไปบ้านนะแม่ มีเจ้าของแล้ว เจ้าของคงจะรักน่าดูเลย ก็ดูสิคะ รู้จักความ แล้วก็ไม่วุ่นวายด้วยนะ ดูลักษณะแล้วดูการนั่งสิคะ ไม่วุ่นวาย นั่งนิ่งๆ นั่งแบบหุ่น นั่งแบบน่ารักอ่ะ ใครไม่สงสารนี่ก็โอ้โห ไม่ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ เจ้าของร้านบอกว่า คือผมเองก็อดสงสาร แล้วก็รู้สึกผิดอ่ะ ถ้าเกิดว่าวันไหนไม่ได้ให้ต้มพะโล้เจ้าอ้วนน้อยไปกิน แน่ และเชื่อว่าคงจะไม่มีวันไหนไม่ได้ให้หรอกค่ะ แค่ไปนั่งแค่เนี้ย ทุกคนเห็นไหม เราก็สงสารแล้วอ่ะ แล้วเจ้าของร้านต้มพะโล้อะคะ จะอดใจไหวที่จะไม่ตักต้มพะโล้ที่อร่อยที่สุดให้กับเจ้าตูบสี่ขานี่เหรอ เป็นไปไม่ได้ มา เรามา ดูนะคะ ว่ามี เอฟ ซี นะคะเข้ามาเขียน ข้อความอะไรกันบ้าง แม่แฟนคลับเยอะแล้วนะคะเนี่ยบอกโอ้โหน่าเอ็นดูจังเลย ลูกพะโล้ร้านนี้ต้องอร่อยมากในสามโลกแน่ๆเลย กลิ่นคงจะหอมมากด้วย รับเป็นพรีเซนเตอร์เลยจ้าอ่ะ น่าสนใจใช่ไหมคะ เจ้าของร้านล่ะคะ เห็นด้วยกับคอมเมนต์นี้หรือเปล่า เอาเจ้าอ้วนน้อยเป็นพรีเซนเตอร์เลย รับรองค่ะว่าจะมีแต่คนไหลมาเทมาลูกค้ามากันเต็มร้านแน่นอนเลย แล้วก็วันไหนขายไม่หมดก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่ามีคนรอรับแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะอ่าความคิดที่ดีมากๆ ให้เจ้าอ้วนน้อยนี่เป็นพรีเซนเตอร์ แม่บางคนบอกว่าท่านั่งอ่ะน่ารัก ต้องให้นั่งท่านี้ ทำตาแล้วห้อยด้วย <laughs> ไม่ต้องบอก เพราะว่าอะไรคะ ทำทุกวัน ส่งสายตาปิ๊ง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  ถ้าเกิดว่าใจแข็งก็ให้มันรู้ไป บางคนบอกน่าเอ็นดูค่ะ คงอยากกินมาก กลิ่นนี่คงจะหอมหอม อุ๊ยแต่ต้มพะโล้อะหอมจริงๆนะคะ แหมเจ้าตูบเนี่ยรสนิยมดีจริงๆเลย โอ้โห มีแต่คนบอกทำไมน่ารักแบบนี้ อยากอยากอุ้มกลับบ้าน แม่อุ้มไหวหรือเปล่า อันดับแรกคืออุ้มไหวหรือเปล่า ดูตัวก่อนนะคะ นั่งเหมือนเด็กน้อยเลยน่ารักจัง เอาจริงค่ะ นั่งน่ารักมาก นั่งเหมือนตุ๊กตา คือนั่งรู้จักความแล้วก็แม่คือพร้อมที่จะยกสองขาด้านหน้าเพื่อที่จะขอบคุณเลย แค่ท่านั่งก็กินขาดแล้วล่ะค่ะ บางคนบอกต้องซื้อให้น้องกินทุกๆวันน่ะน่ารักมากเลย นั่งเก่งจังน่าเอ็นดูขอแบ่งปันให้น้องมั่งนะโอ้ยจริง คือนะคะ อันนี้ไม่ต้องซื้อเพราะว่าเจ้าของร้านบอกแล้วว่าถ้าวันไหนไม่ให้อ่ะ ไม่ได้ให้น้องอ่ะ คือรู้สึกผิดไปเลย เอาจริงๆ คือบางบางครั้งให้แล้วก็ยังยังรู้สึกแบบ เอ๊ะ น้องจะอิ่มไหมนะอะไรแบบเนี้ย น่ารักมาก เอามีแต่คนตกหลุมรักท่านั่งของเจ้าอ้วนน้อย เอาจริงๆ ฟ้าก็ตกหลุมรัก แม่ รู้จักความเหมือนเด็กน้อยเลยอ่ะ อยากอุ้มกลับบ้านแต่ก็คงจะอุ้มไม่ไหวอ่ะ เพราะว่า อื้อหือ ท่าทางจะมีพะโล้เต็มท้องอ่ะ ท่าทางจะหนักน่าดู แต่ถ้ากอดเนี่ยคงจะอุ่นใช่ไหมทุกคน ใครสอนเขาเนี่ยแม่ โอ้ น่ารักจริงๆเลยนะ ไม่รู้นะ เจ้าของนี่คือน่าจะพาไปโรงเรียนนะ น่าจะเป็นการสอนการเทรนมาดี แล้วก็เป็นน้องหมาที่รู้จักความด้วยแหละ มีบางคนบอกอย่างนี้ต้องจัดหนักๆนะเนี่ย เนื้อเนื้อกระดูกไม่ต้อง เนื้อเน้นๆ <laughs> เจ้าอ้วนน้อยคงจะแบบว่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับ น่ารักมาก ชอบพะโล้มั้ง แบบนี้ต้องชอบแล้วค่ะ เพราะว่าอะไรคะ ไปนั่งรอแบบนี้ทุกวัน ไม่ชอบก็ไม่ใช่แล้วล่ะค่ะ บางคนบอกโถลูก น่ารักที่สุด แม่มี เอฟ ซี เยอะเลย ท่านั่งก็สุดยอดมาก ไม่อร่อยได้ไง <laughs> เจ้าอ้วนยังติดใจเฝ้าทุกวัน อร่อยแน่นอน รับประกัน เจ้าอ้วนน้อยบอกรับประกันได้เลย ถ้าใครไม่เชื่อถามอ้วนได้เลย อ้วนจะบอกว่าอร่อยที่สุดในสามโลกเลย ช่วยพ่อกับแม่แบ่งเบาภาระ น่าเอ็นดูมากลูก <laughs> แบ่ง <laughs> คือ คือน่ารักอะ เอาจริงๆ มีใครก็อยากที่จะยกเจ้าอ้วนน้อย อยากอุ้มเจ้าอ้วนน้อยนี่กลับบ้าน แล้วทุกๆท่านที่ได้ดูคลิปนี้ล่ะคะ อยากจะอุ้มเจ้าอ้วนน้อยกลับบ้านหรือเปล่า แต่อันดับแรกนะคะ ก็คือเราจะอุ้มเจ้าอ้วนน้อยเนี่ยไหวหรือเปล่า บางคนบอกน้องน่าเอ็นดูแสนรู้ว่า โอ้โห แม่ช่วยเจ้าของประหยัดค่าใช้จ่าย <laughs> ก็ไม่แน่นะคะ เจ้าของอาจจะแบบว่ามาจ่ายย้อนหลังก็ได้ หรือไม่เจ้าของนั่นแหละค่ะ ที่เป็นลูกค้าประจำของร้านนี้ แล้วเจ้าอ้วนนะคะ เจ้าอ้วนน้อยก็อาจจะเคยได้ ได้ทานไง เจ้า เจ้าของก็คงจะเคยซื้อไปแล้วก็แบ่งให้เจ้าอ้วนน้อยทาน เจ้าอ้วนน้อยก็เลยติดใจไงคะ เป็นไง ทีนี้เวลาเจ้าของไม่มาซื้อให้ทาน เจ้าอ้วนบอกไม่ต้อง <laughs> หนูมาเองได้ เป็นไงคะ ก็เรื่องราวดีๆที่มาแบ่งปันกัน ขอบคุณเจ้าของเรื่องราวอีกครั้งนะคะ ขอบคุณเพจบันเทิงไทยแลนด์ แล้วก็ขอบคุณพระเอกเจ้าอ้วนน้อยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องฟ้าใสเกาะติดกระแสด้วยนะคะ และอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ